ยินดีฮับตอนอ่อนซ้อนผู้ไม้อย่าง เป่งจานนครลือนาม ตำนานบั้งไฟพญานาคสู่อีสานบ้านเฮา เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่องเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจการออม ก่อนอื่นเรามาฟังชื่อสมาชิกกันก่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนันชิดาพิสัยกุล อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกนุช ประธรรมยาเต อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัทรินคำสิทธิ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิภาวีการพักดี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิรมนแสงอรุณ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาฟังที่มาและความสำคัญก่อนเลยนะคะ ด้วยสังคมประเทศไทยในปัจจุบันเป็นโลกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทุกอย่างรวดเร็ว สังคมจึงอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งการใช้เงิน การโอนเงิน และการทำธุรกรรมต่างๆ ในการจัดทำโครงงานเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจการออมนั้น เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกรวมไปถึงคุณธรรม จริยธรรม ด้านความขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดออม ให้นักเรียนมีความมัธยัสถ์ให้แก่นักเรียนทั้งโรงเรียนได้รู้จักการออม และยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อให้เด็กๆก้าวหน้าไปพร้อมกับความสมดุลและพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมได้นั่นเองค่ะ ถ้ายึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เด็กๆก็จะรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองค่ะ
วัตถุประสงค์ที่ทำโครงงาน หนึ่ง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการออมเงินเป็นประจำทุกวัน สอง เพื่อฝึกฝนให้นักเรียนเกิดทักษะในการใช้จ่ายเงินอย่างถูกวิธี และมีใช้ยามจำเป็น สาม เพื่อให้นักเรียนเกิดความตระหนักว่าการออมเป็นการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และนำความรู้ทักษะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ
สาเหตุของปัญหา ปัจจัยภายในนักเรียนขาดจิตสำนึกในการออมเงินเป็นประจำ ปัจจัยภายนอก ขาดทักษะในการใช้จ่ายเงินอย่างถูกวิธี
เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นอนุบาล สอง ถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ร้อยละร้อย เข้าร่วมโครงงานเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจการออม เป้าหมายเชิงคุณภาพ สอง นักเรียนชั้นอนุบาล สอง ถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ร้อยละร้อย มีจิตสำนึกในการใช้จ่ายเงินอย่างถูกวิธีและมีใช้ในยามจำเป็น สาม นักเรียนชั้นอนุบาล สอง ถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ร้อยละร้อย มีทักษะในการใช้จ่ายเงินอย่างถูกวิธีและมีใช้ในยามจำเป็น
หลักธรรมที่นำไปใช้อิทธิบาทสี่ธรรมแห่งความสำเร็จในการทำงาน คำสอนในหลวงพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ความพอประมาณ ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากจนเกินไป โดยไม่ไปเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สอง ความมีเหตุผล การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล สาม ภูมิคุ้มกัน การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบต่างๆ และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตโดยมีเงื่อนไขสองประการดังนี้ เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วย ความรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องรอบด้าน เงื่อนไขคุณธรรมที่จะเป็นตัวสร้างเสริมอันประกอบด้วย ความตระหนักในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน มีความเพียร เพื่อใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตค่ะ
ทางแก้หรือวิธีการทำโครงงานตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ หนึ่ง อบรมปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการออม สอนให้รู้จักการแบ่งเงินส่วนหนึ่งสำหรับการออม อีกส่วนหนึ่งสำหรับการใช้จ่าย โดยครูวาปีสุนทรฉันท์เจ้าอาวาสวัดเบญจาเหนือ เพื่อค้นหาสาเหตุของโรงเรียน สอง คุณครูและนักเรียน จดแบบบันทึกการออม สาม จัดแนวทางการปฏิบัติและข้อตกลงในการออมฝาก สี่ ติดตามผลการดำเนินงานและติดและสรุปผลการดำเนินงานทุกสิ้นปี ห้า นำผลการดำเนินงานมาย้อนเป็นข้อมูลย้อนกลับให้ทุกคนรับทราบเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดขึ้น หนึ่ง นักเรียนชั้นอนุบาลสองถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกรู้จักการวางแผนในการใช้จ่ายเงินและมีวินัยในการใช้จ่ายเงิน สอง นักเรียนได้ตระหนักถึงการออมและใช้เงินอย่างถูกวิธี สาม นักเรียนมีความตระหนักว่าการออมเป็นการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ โรงเรียนอนุบาลนิคมเปงจานขอขอบคุณค่ะ